ประเด็นอื่นๆที่เราสงสัยน้องไบร์
ค่ะ
ทสมมติว่ามันผ่านก่อน
ค่ะ
ยังสงสัยได้ไหม
หมายถึงผ่าน
ถ้าผ่านทุกอย่างแล้วได้ใช้อ่ะ กรอบเวลา
ค่ะ
อ๋อครับ
คือต้องยืนยันตัวตน
กรอบ ขั้นตอนนี้ครับ อันนี้เรียนด้วยความเคารพนะครับ เราจะไม่เริ่มโครงการจนกว่ากระบวนการทางกฎหมายจะเสร็จสิ้นอันนี้พูดชัดๆนะครับ
ก็แปลว่ามันอาจจะเลื่อน
เพราะอะไร มันอาจจะเลื่อนถูกต้อง
เพราะกระบวนการทางกฎหมายไม่เสร็จ
ถ้ามีคนกรุณายื่นตีความไปที่ศาลอะไรก็ตามเนี่ยเราก็คงต้องรอเพราะว่า
อืม
กลไกนี้เนี่ยถ้ามันมีปัญหาหมายความว่าถ้าศาลมาวินิจฉัยว่ามันไม่ได้
อืม
แต่คนใช้เงินไปแล้วเนี่ย มันถอยหลังลำบาก
อืม
อืม
นะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้เราต้องให้มีความ ชัดเจนในเรื่องของกฎหมายทั้งหมด
ค่ะ
อืม
นะครับ ในกระบวนการ
แต่ถ้าสมมติว่าผ่าน
ถ้าผ่านในกระบวนการ
อืม
ประเด็นแรกเลยทุกคนจะต้องผ่านกระบวนการที่เรียกว่า KYC ที่ได้เคยเรียนกับพี่ยุทธกับน้องไบรท์
ค่ะ
KYC ก็คือยืนยันตัวตน
อืม
อันนี้เป็นไปตามกฎหมายของทางธนาคารประเทศไทยเวลาที่ทำพวก เรื่องของการ transaction ตัวเงินนะครับต้องยืนยันได้ด้วยใบหน้าต้องยืนยันตัวตนกับเคาน์เตอร์
ค่ะ
นะครับกระบวนการนี้โชคดีที่แอปพลิเคชันเดิมเคยทำมา40กว่าล้านคนก็จะเหลืออีกราว10ล้านคนที่ต้องดำเนินการ
อืม อืม อืม
นะครับ เมื่อยืนยันตัวตนแล้วทุกคนนะครับ ถ้ายืนยันแล้วก็จบไปถ้ายังไม่ยืนยันก็ยืนยันใหม่แต่ทุกคนคงจะต้องมาเจอปุ่มปุ่มหนึ่งในโทรศัพท์ของท่านว่า
อืม
ยืนยันการใช้สิทธิ์ ถ้าท่านไม่กดยืนยันการใช้สิทธิ์หมายความว่าเมื่อวันที่โครงการเริ่มท่านก็คงจะไม่ได้รับเงินโอนเข้าไปใน
ก็จะมีการ ประกาศว่าถ้าดีเดย์วันไหนตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปคุณยืนยันตัวตนหรือยัง
Digital Wallet ครับ ใช่ครับ
ถ้ายังยืนยันตัวตน
ใช่ครับ
ยืนยันตัวตนเสร็จกดปุ่มนี้ด้วย
ครับ ครับในขณะที่ยืนยันตัวตนแล้วเมื่อโครงการเริ่มก็จะมีเงินโอนเข้าไปใน Digital Wallet
อืม
นะครับเมื่อเงินโอนเข้าไปแล้วท่านมีเวลาใช้มือแรกเท่านั้นนะครับ6เดือนในกรอบระยะทิศทางก็คือ อำเภอ
ต้องใช้ให้หมดใน6
นะครับ
เดือน
ต้องใช้ 10,000 ให้หมดใน6เดือนไม่ต้องใช้ครั้งเดียว
ใช้ครั้งละ 1,000 2,000
นำมารวมกลุ่มกันใช้มารวมกลุ่มกันใช้ก็ทำได้
อืม
มันกลไกการใช้ค่อนข้างหลากหลายแต่ต้องเป็นไปตามกรอบของ
อืม
ประเภท ที่กำหนด
ที่กำหนดเป็นเงื่อนไขกราฟิกขึ้นมา
ครับ ครับ
ค่ะนี่ไง
ห้ามอะไรบ้างว่ามาเลยแล้ว
ค่ะ
และคราวนี้เมื่อใช้แล้วมือแรกใช้แล้ว
ใช้ในเขตอำเภอ
เมื่อมือแรกใช้แล้ว
อืม
นะครับสมมุติว่า ผมใช้วันแรกของการที่โครงการเริ่ม 10,000หมดเลย
ค่ะ
ไปอยู่ในมือที่สอง
อืม
มือที่สองถ้าอยู่ใน ฐานภาษีท่านมีสิทธิ์ในการไปขึ้นเงินได้ทุกเมื่อ
อืม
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 นะครับหรือท่านจะเอาเงินก้อนนี้ที่อยู่ในรูปแบบของดิจิทัลไปใช้ต่อ
อืม
เพื่อไปซื้อปัจจัยการผลิตท่านสามารถทำได้เช่นเดียวกัน
อืม
ซึ่งเราจะมีกลไกในการจูงใจเพื่อให้มันเกิดการหมุนเวียนของตัวเงิน
เพราะไม่อย่างนั้นก็ไม่มีเหตุผลก็จะไปซื้อต่อทำไมเขาไปขึ้นเงินสดเลย
ในดิจิทัลวอลเล็ต เขาก็ขึ้นเงินหมดถูกต้องเรามีกลไกอยู่แล้ว
ก็ต้องจูงใจเขา
เราจะสร้างกลไกที่จะจูงใจอยู่แล้ว
ให้ถือต่อไปซื้อต่อซะ
ครับ
อืม
คราวนี้มันมีอายุได้ถึงเมื่อไหร่
อืม
นะครับกรอบคือ6 เดือน
ตั้งแต่มือสองเป็นต้นไป
กรอบคือ6เดือนบวก2ปีครึ่ง หมายความว่าตั้งแต่วันที่เริ่มโครงการวันที่1
อืม
6 เดือนต้องใช้มือแรกให้หมด
ค่ะ
ถ้าไม่ใช้คืนคลังนะครับคืนรัฐ
อืม
2ตั้งแต่วันแรกที่โครงการเริ่ม
อืม
ไอ้เหรียญไอ้ ไป ตบปาก
เงินดิจิตอล
เงินดิจิตอล เดี๋ยวไปสับสนเป็นคริปโตอีก
ไม่มีเหรียญ
นะครับนะไอ้เงินเนี้ยเงินใน 10,000 ใน ดิจิทัลวอลเล็ตเนี่ยจะอยู่ในระบบ3 ปี
อาจจะอยู่ในระบบให้3 ปี
3 ปี
ก็แปลว่าต้องมาขึ้นเงินใน3 ปี
ถูกต้องครับเมื่อใกล้ๆก็คงจะต้องมารณรงค์กันว่ามันใกล้ใกล้หมด สภาพแล้วก็คงจะต้องมา cash out
ผมก็เลยต้องถามทำเพื่ออะไร
ให้ครบถ้วน
ทำไมไม่ให้มันจบแค่ต่อเดียว
เพื่อให้มันเกิดการหมุนเวียนทางเศรษฐกิจต่อเนื่องต่อไปและเมื่อเราใช้กลไกนี้เราจะสามารถกำหนดในเรื่องของการหมุนหลายๆรอบได้เราจะสร้างกลไกที่จะจูงใจให้เกิดการหมุนหลายๆรอบเพื่อให้เกิดการผลิตการจ้างงานต่อไปต่อเนื่อง
หมายถึงจะไป control ในตัว500,000 ล้านถ้าใช้ตัวเนี้ย
ใช่ครับ
ในมือต่อไปแต่ก็ต้องหาแรงจูงใจเขาถูกไหม
ใช่ครับ
ไม่งั้นทุกคนก็เอาเงินสดสิ
ถูกต้องครับ
เรื่องอะไรจะไปถืออยู่อย่างนี้
แต่ต่อให้คุณสรยุทธเป็นคนที่ไปขึ้นเงินสด
อืม
ผลทางเศรษฐกิจมันก็ไม่ได้ต่างกันนัก
อืม
เพราะว่าเมื่อขึ้นเงินสดแล้ว ถามว่าเงินนั้นอยู่ไหนมันก็หมุนอยู่ในระบบเศรษฐกิจ
อืม
นั่นเอง
อืม
เพียงแต่คุณสรยุทธอาจจะเลือกออม
อืม
อาจจะเลือกไปใช้หนี้ซึ่งมันเป็นตัวหยุดการ multiply
อื ม
อืม
ไปออมซะมันก็หยุด
อืม
ค่ะ
มันก็ไม่หมุน
ไอ้มือ2 3 4มันต้องใช้ในเงื่อนไขห้ามอะไรไม่ห้ามอะไรเหมือนเดิมไหม
ไม่มีแล้วครับ เปิดกว้างแล้วครับ
อันนี้ต้องชัดนะ
ครับ
หมายถึงผมรับไป
อ๋อ
สมมติผมเป็น
มือแรกกำหนด
มือแรกเท่านั้นที่กำหนด
มือแรกเท่านั้น
ครับ
เงื่อนไข
ครับ
มือสองเป็นต้นไปสมมติว่าผมเป็นร้านหมูปิ้ง
ครับ
ค่ะ
ผมไปต่อของผมได้ละ
ใช่ครับ
อยากจะไปร้านนวดก็เรื่องของผม
อา
ต้องซื้อในร้านค้าที่ขึ้นทะเบียนกับทางรัฐครับ ร้านค้ายังคงขึ้นทะเบียนอยู่ครับมันไม่ใช่เงินบาทมันไม่ใช่แบงค์ ที่จะไปที่ไหนก็ได้
ไม่สมมติร้านค้านั้นก็อย่างที่บอกไงว่ามือหนึ่ง
สมมุติว่าเขาขึ้นทะเบียน
ร้านหมูปิ้งยังได้เลยถูกไหม
ร้านหมูปิ้งได้แล้วถ้าเกิดว่าร้านส้มตำข้างๆขึ้นทะเบียนท่านเอาไปใช้กับร้านส้มตำได้
อืม
ลักษณะนี้ถูกต้องครับถ้าเป็นร้านที่อยู่ในทะเบียนของ
อ๋อ ระบบภาษีแล้ว
ระบบ
หมายถึงมือสองเป็นต้นไปนะ
ไม่ใช่ระบบภาษี ร้านที่ขึ้นทะเบียนกับระบบ
อืม
ดิจิทัลวอลเล็ต
อ๋อเพราะจะต้องเปิดให้ร้านค้ามาขึ้นทะเบียน
ค่ะ
แน่นอนครับแน่นอนครับ
อีก ถูกไหมฮะ
ใช่ครับ
ร้านนวดแห่งนั้น
ก็คือต้องขึ้นทะเบียน
ซึ่งปกติรับมือหนึ่งไม่ได้นะ
ใช่
เพราะบริการไม่ยอม
ใช่
แต่ถ้าขึ้นทะเบียนไปรับมือสองต่อไปอันนี้มันมีความซับซ้อนหน่อยถ้าเกิดคนดิ้นรนอยากจะทำนี่ผมคิดเผื่อให้นะ
ครับ
เพราะเงินเนี่ยมันก็คนอยากได้ถูกไหม อ่ะก็ต้องขึ้นทะเบียนร้านค้าอีกน้องไบร์ท
ค่ะก็คือร้านค้าขึ้นทะเบียน
ต้องขึ้นทะเบียนทั้งหมด
แต่ร้านที่จะแลกเป็นเงินสดได้ถึงจะต้องเข้าอยู่ในระบบภาษี
ถูกต้องครับ
ใช่ไหมคะ
ถูกต้องครับ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นร้านหมูปิ้งถ้าจะรับก็ต้องขึ้นทะเบียนนะ
ถูกต้องครับแต่ไม่ต้องขึ้นทะเบียนภาษีนะครับ
ค่ะ
อ่า
ไอ้ที่กลัวว่า
ซึ่งกลไกที่เกิดขึ้นในอดีตผมอันนี้ผมเล่าสู่กันฟังนิดหนึ่งว่ากลไกที่เกิดขึ้นในอดีตในเรื่องของการขึ้นทะเบียนแล้วบอกว่ามีการกลัวกันว่าถ้าขึ้นทะเบียนแล้วจะกลายเป็นโดนเรียกเก็บภาษีเนี่ย มันเคยเกิดขึ้นกับโครงการในอดีต
อืม
จริงๆนะครับ
ค่ะ
ในกรณีนั้นก็คือจากร้านค้าซึ่งไม่คิดว่าจะมีการค้าขาย
อืม
มากมายนัก
อืม
นะครับพอเข้าสู่ระบบแล้วมันบันทึกหมดทุกอย่าง
อืม
นะครับปรากฏว่ายอดขายเกินกว่า 1,800,000 บาท
อืม
นะครับพอแตะยอดนั้นปั๊บเนี่ยกลไกทางภาษีมันทริกเกอร์ทันที
ค่ะ
มันตาม
มันเริ่มทันที แต่ท่านไม่ได้เตรียมตัว
อืม
หมายความว่าอะไรกลไกทางภาษีเนี่ยอย่างเช่นเรื่องของ 1,800,000 บาทอันนี้ถูกต้องนะครับ
แวด
แวต ในกรณีนั้นเนี่ย ถ้าเป็นร้านค้าสามารถที่จะเก็บ รายการของต้นทุนท่านได้เพื่อเอามาหัก
อืม อืม
ค่ะ
แต่เมื่อไม่มีการเตรียมการไว้ก่อน
อืม
มันไปแตะ1.8 ล้านปุ๊บ เขาถามหาว่าต้นทุนอยู่ไหน
อืม
ไม่มีใบเสร็จไม่มีอะไรเลยสักอย่างเนี่ย
อืม
มันถึงเป็นประเด็นปัญหา
ใช่
นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดว่าคิดว่าจะเข้าสู่โครงการแล้ว
คำแนะนำ
เราคงจะมีคำแนะนำให้กับร้านค้าเหล่านั้นว่าเตรียมการนะเพราะว่ามันเกิดขายดีขึ้นมาเนี่ยมันมีการหมุนเวียนหลายรอบมากเพราะฉะนั้นท่านเตรียมตัวดีๆ
เผื่อมันขายดี อืม
นะครับเก็บรายละเอียดเก็บภาษีเก็บ invoice เก็บ receipt ของเรื่องของการค้าขายต้นทุนของท่านด้วยเพื่อที่จะมาใช้บริหารจัดการในเรื่องของภาษีหากกรณีนั้นเกิดขึ้น
ครับ ครับ
ถามเรื่องเงินในบัญชี
เงินในบัญชี
ที่คนจะไปถอนออก
ท่านนายกพูดแล้ว
กันยายนเริ่มนับเดือนกันยายนใช่ไหมคะ
คือเราจะกำหนดวันที่ท่านไม่สามารถขยับขยายได้แล้วครับเพราะว่า
อ๋อ
เราก็ทราบประเด็นนี้อยู่
วันก่อนท่านนายกไปมติชนหรือไทยรัฐไปบอกว่า
ค่ะ
เดี๋ยวจะไปนับจากวันที่ขึ้นทะเบียน
วันที่ยืนยันตัวตนน่ะใช่หลายคนก็เลยกำลังวางแผนอยู่ค่ะ
เอาวันที่ยืนยันตัวตน แต่เมื่อสักครู่บนเครื่องบินท่านบอกแล้วว่านับกันยา66
ครับ
ก็แปลว่าคุณแคปไว้หมดแล้ว
ใช่ครับใช่ครับ ใช่ครับเรามีข้อมูลแล้วครับ
ค่ะงั้น
ถูกไหมฮะ
ถูกครับ
จะยักย้ายไม่ได้แล้วนะคะคุณผู้ชมคะ
ครับ
เอาตามนั้นนะ